ความสุขเป็นของบุคคล ผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย แต่ความปิติยินดีของผู้นั้น อยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล และใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง การทุกอย่าง ซึ่งเขากระทำ ก็จำเริญขึ้น คนอธรรม ไม่เป็นเช่นนั้น แต่เป็นเหมือนแกลบ ซึ่งลมพัด กระจายไป เหตุฉะนั้น คนอธรรม จะไม่ยั่งยืนอยู่ได้ เมื่อถึงคราว พระเจ้าทรงพิพากษา หรือคนบาป ไม่ยืนยง ในที่ชุมนุมของคนชอบธรรม เพราะพระเจ้าทรงทราบ ทางของคนชอบธรรม แต่ทางของคนอธรรม จะพินาศไป